อ้าว เราอยู่กับของเล่นมากมายเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับ มันก็คือกล่อง elephant กล่องช้างนั่นเองนะครับ เป็นช้างจากทวีปแอฟริกา มานะครับ โอ้ งาออกมาเลย
Elephant.
อุ้ย งวงสามารถปรับได้ด้วย เห็นไหมครับ นี่ ปรับตามใจชอบ เปิดสวิตช์ใต้ท้องตัวนี้ นี่แล้วดูมันวิ่ง มาแล้ว มีเพลงด้วย แต่มันไม่มีไฟที่ตานะ มันแค่วิ่งเฉยๆ ตัวถัดมานะครับ ก็คือเจ้าคองนั่นเอง เรียกว่าคิงคอง อู้ดูไฟที่ตา
King Kong.
สีเขียวปากมันสีแดง นะครับ มันดุมากๆเออ ต่อไปนี่ โว้วเจ้าสุนัขเล่นลูกบอลด็อก
Dog.
โอ้ มีไฟเทคด้วยดูสิ ไฟเทคล้อมรอบ เห็นไหมครับ อย่างเฟี้ยวนี่ตัวนี้ก็ชนถอย elephant
Elephant.
เป็นไฟเทคเหมือนกันเลย นี่ตัวนี้ก็คือเจ้า rabbit เป็น rabbit สีขาวกระโดดชอบกระโดดโลดเต้น
Rabbit.
ตัวนี้ก็คือ อะไรครับ เพนกวิน go ไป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 เออเจอเออเจอ
Penguin.
นี่ตัวนี้สวยงามเลยนะครับ มีเฟืองด้านในด้วย ก็คือเจ้าบี้ ผึ้ง
Bee.
โอ้ชนถอยชนถอย แล้วก็ตัวสุดท้าย ไดโนเสาร์สายพันธุ์แบคกิโอซอรัส
Brachiosaurus.
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากเพื่อน กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย